ทำทุกวันยิ่งดี อย่าให้น้ำแห้ง สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันทางช่อง Like สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ตอบข้อสงสัย การถวายน้ำบนหิ้งพระต้องเปลี่ยนทุกวันไหม ควรถวายกี่แก้ว มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับ การถวายน้ำบนหิ้งพระควรถวายปริมาณน้ำในแก้วเท่าไหร่ต้องเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันไหม ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ต้องล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดชีวิตต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม ควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว แนะนำให้ถวาย3แก้ว อันเป็นการรำลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาน้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือไม่ น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉาขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัดคำถวายน้ำพระพุทธให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหะตาทีหินะวะคุเนหิสะมันนาคะตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอุทะกังเท มิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณ 9 ประการ มีความเป็นอรหันต์เป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ โบราณกาลได้กล่าวถึงอานิสงส์การถวายน้ำ 10 ประการ ซึ่งประกอบด้วย 1. จะเป็นบุคคลที่คล่องแคล่วว่องไว 2. มีชื่อเสียง 3. มีความสะอาดบริสุทธิ์ 4. ปราศจากความกระหาย 5. มีบริวารมาก 6. อายุยืน 7. มีผิวพรรณผุดผ่องใส 8. มีพละกำลัง 9. มีปัญญามาก 10. มีความสุข ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้ในอุทกะปูชกะเถราปทานที่ 2ได้กล่าวถึงผลแห่งการถวายน้ำไว้ว่า ข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระฉวีวรรณดังทองคำเสด็จไปในอากาศเหมือนดวงไฟลุกโพลงเหมือนดวงอาทิตย์ ข้าพระองค์จึงเอาฝ่ามือกอบน้ำแล้วโยนขึ้นไปบนอากาศ พระพุทธเจ้าผู้มหาวีระทรงประกอบด้วยพระกรุณาเป็นฤาษีทรงรับแล้ว พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระประทับยืนอยู่ในอากาศทรงทราบความดำริของข้าพระองค์จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่าด้วยการถวายน้ำนี้และด้วยการยังปีติให้เกิดขึ้นท่านจะไม่ต้องเข้าถึงทุคติเลยแม้ตลอดแสนกัป ข้าแต่พระองค์ผู้จอมสัตว์เชษฐบุรุษของโลกประเสริฐกว่านระด้วยกรรมนั้นข้าพระองค์ละความชนะและแพ้แล้วบรรลุถึงฐานะอันไม่หวั่นไหวในกัปที่ 6,500 ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิ3พระองค์มีพระนามว่าสหัสราชมีสมุทรสาคร4เป็นที่สุดเป็นใหญ่กว่าชนคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพระองค์ได้ทำให้แจ้งชัดแล้วพระพุทธศาสนาข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้วดังนี้อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังขอให้ท่านลองพิจารณาดูว่าที่กล่าวมานี้ถูกต้องหรือไม่ทำแล้วเกิดผลอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ อย่างไรก็ตาม การบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสม คือบูชาด้วยจิตใจที่เป็นกุศล ทั้งทางกายมีการไหว้ ทางวาจามีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัย และทางใจคือเกิดกุศลจิตบูชา ด้วยการน้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ บูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตนในกุศลธรรม ดังนั้นการถวายน้ำ ถวายผลไม้ เป็นอามิสบูชาแล้ว อย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำด้วยทุกครั้ง อานิสงส์จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุข มีปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน
Like สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ